ดื้อ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อ ดื้อ ดื้ออ้าว ThannThann ตกอ่ะต้องว่ายน้ำไปนะคะ นี่ อุ้ย เสียงอะไรน่ะ เราต้องนะคะว่ายน้ำมาอาบน้ำนะคะ เพราะว่าThannThannเนี่ย ตัวเนี่ย โดนทรายนะคะ ก็เลยต้องมาอาบน้ำนะคะ อาบดีกว่า เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีจอบให้ขุดด้วยเราอยากรู้ว่าเราจะได้อะไรนะคะ ลองเอาจอบมาขุดดูค่ะ เราได้เป็นเงินมาค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหาไดโนเสาร์ให้ครบทั้ง4ตัวกันเลย เพราะว่ามีน้องๆขอมาเยอะมากๆเลย งั้นเราก็ไปดูกันค่ะ หลังแรกนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่หลังแรกก็จะเป็นบ้านหลังนี้ค่ะ เพื่อนๆน่าจะจำความลับได้นะคะท่านก็ขอจะไม่รีวิวบ้านนะ ท่านขอพุ่งเข้าไปหาไดโนเสาร์เลยนะคะนี่ทุกคนต้องหันมุมกล้องนะคะ ออกมาจากกระจกค่ะ แล้วก็เก็บอันนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาวางค่ะ แล้วก็มาตรงนี้นะ อันนี้เป็นปุ่ม reset นะคะ สมมติว่าThannThannเนี่ยทำอันนี้ ได้แล้วท่านกด reset อย่างนี้ มันก็จะกลับมาใหม่นะคะ นี่โอเค แล้วก็ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นปุ่ม reset นะ ได้แล้วค่ะ อันนี้ท่านคิดว่าน่าจะได้นะคะ ดันดันไป เพื่อนๆก็ทำตามThannThannได้เลยนะคะ ยาวไปยาวไป ตึ๊บ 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 อะจึ๊บ อะจึ๊บ ฮึบ ว้าว นันคิดว่าได้ผลค่ะ นะ นันคิดว่าได้ผลเลย แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายเราก็แค่ดันอันนี้นะคะ เข้ามาค่ะ ก็คือดันข้างๆนะคะ เนาะ อันนี้ก็ปิดให้หมดค่ะ แล้วก็เอาอันสุดท้ายนะคะ มาปิดนั่นเอง แล้วก็ เป็นอันเสร็จสิ้น อ่ะ ได้แล้วเราก็กระโดดลงไปเลย นี่ไงเราเจอไดโนเสาร์หนึ่งตัวแล้วนะคะ แต่ท่านเนี่ยเคยเก็บไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมาอยู่ใน inventory ของท่านก็คือ ตัวนี้เลยพี่กอจิล่าตัวสีเขียว อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูที่ต่อไปค่ะ นี่ ที่ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านใบโคเวอร์นะคะ อ่ะ เราหาบ้านใบโคเวอร์แป๊บนึงนะคะ เจอแล้ว นี่ก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ อ่ะ นี่เราก็จะต้องเก็บผึ้งนะคะ ให้ใส่ครบตรงนี้เลย เราก็ต้องเจอหนึ่งตัวแล้วนะคะ เราก็จะต้องเก็บผึ้งให้ครบนะคะ ครบทั้งหมด4ตัวนั่นเอง เก็บ เราได้มา2ตัวแล้วนะ เหลืออีก2ตัวค่ะ นี่อ่ะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ดอกไม้นะคะ แล้วก็ ขึ้นมาชั้นนี้ค่ะ นี่แล้วก็ มาที่ ห้องนี้ อ๋อไม่ใช่ห้องนี้ค่ะนั้นมาผิดฝั่งนะคะ อุ้ย หรือเปล่า อ๋อ อยู่นี่เจอแล้วนะคะ ครบทั้งหมด4ตัวเราเอาไปใส่แล้วเราลองเข้าไปเลย ไปเลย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  ไปเลย ใส่แล้วก็เข้าไปเลยนะคะ นี่ ปึ๊บ นี่ นะคะนี่ ใส่ให้ครบแล้วก็ที่ลับก็จะออกมาเข้าไปเลย นี่เราก็ต้องมาเก็บลูกโป่งนะคะ อุ้ยลืมไปค่ะ เราต้องขุดก่อนนะคะคือหยิบจอบมาเนี่ยแล้วก็ขุดค่ะ เราก็ต้องเอานี้นะคะแล้วมันก็จะกลายเป็นตอนเช้านี้ และไดโนเสาร์สีชมพูก็อยู่ตรงนี้นี่เอง ชมพูหรือม่วงเนี่ยน่าจะม่วงนะคะ นี่แล้วแต่มุมมองของคนค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู อันต่อไปกันค่ะ อันต่อไปนะคะก็เป็นบ้านหลังล่าสุดเลยค่ะ เป็นบ้านหลังนี้ เป็นบ้านหลังนี้นะคะ คือบ้านหลังล่าสุด อย่าลืมไปดูคลิปหลังล่าสุดนะ เราก็ มีความลับนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องหาอะไรไปใส่เลย แค่กดปุ่มปุ่มเดียวค่ะ นี่ให้เข้ามาตรงห้องหลังนี้ ห้องนี้นะคะ ข้างๆรูปภาพค่ะ นี่เมื่อเข้ามานะคะ ข้างๆตู้จะมีปุ่มสีแดงให้เราคลิกเข้าไปค่ะ ทางลับก็จะออกมาแค่นี้เอง นี่เราก็มาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีของของขวัญอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ ซึ่งทันเก็บไปแล้วนะคะ แล้วก็ นี่เราต้องมาอันนี้ อยู่หลังหมีนะคะนั้นคลิปที่แล้วทันพูดเป็นลิงนะอันนั้นทันพูดผิดนะคะ ขอโทษด้วยนะคะทันก็ ตอนนั้นถ้าจะเบลอๆอะค่ะ อ่ะ งั้นเราก็นี่เอามาเปิด เปิด เปิด นี่ เจอสีฟ้าแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสีแดงกันเป็นไดโนเสาร์สีแดงนะคะ ไดโนเสาร์สีแดงไม่ได้อยู่ในบ้านหลังอื่นหรือหลังอะไรค่ะ อยู่ในคาเฟ่นั่นเอง ก็เป็น ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องคลิกไม่ต้องเอาอะไรไปใส่แล้วก็สามารถไปเจอได้นะคะ ก็คือท่านต้อง ขี่ไม้กวาดไปเนาะThannThannชอบไม้กวาดที่สุดแล้วคือมันเร็วนะคะ แล้วมันก็ไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะ อย่างเช่น หุ่นยนต์อะไรอย่างนี้มันก็จะมีเสียงเนาะ แต่อันนี้คือไม่มีเสียงเลยThannThannชอบมากเลย เราก็มาคาเฟ่นะ เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ นี่ นี่นี่นี่ ตรงนี้นะคะ เจอแล้ว พี่สีแดงนะคะ โอเค โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากThannThannด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืม TikTok ThannThann99 แล้วก็ Instagram iamthannthann ตัวเล็กหมดไม่มีเว้นวรรคค่ะ บ๊ายบาย